ไฟจะไปไหนของเขานะ หมื่นเดี๋ยว โอ้โหรถไฟ ขับเร็วจัง ขับรถเอาดินไปส่งธันวานะ ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง ถึงแล้วจอดโอ้โอชน ปิดไฟแดงหน่อยปิดไฟแดงหน่อยสัญญาณไฟ เปิดสัญญาณไฟหน่อย เออปุ้ง <laughs> จนจน
ลงที่บ้าน
อ่าต้นคริสต์มาสเอาต้นคริสต์มาสตกแล้ว
ลงที่บ้าน ต้องต้อง
อ่า วางไว้เลยระวังรถไฟชนหลังนะ
ต้องก็
โอ้อย่าจับอย่าจับอย่าจับรถไฟชน อ้าวอ้าวอ้าว ติด ปูดปูดปูดอ้าวพังพังพัง ชน รถไฟ